สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ ทีมช่างเริ่มลงมือทำแล้วเนาะค่ะ
เก็บจัด นึกว่ารัก
อันนี้ช่างเทอด สมปูนก่อขาซิงค์แม่นบ่ช่างเทอด ค่ะ ช่างเทอดสมปูนก่อขาซิงค์เนาะค่ะ ทำฐานวางซิงค์ล้างถ้วยล้างชามเนาะค่ะ อันนี้ช่างเทอด โอ้ช่างศักดิ์เนาะนี่
สัตว์
<laughs> ช่างศักดิ์สมปูนสาบใต้ถุนบ้านบ่ช่างศักดิ์
รอบนอกรอบในใต้ถุนบ้าน
รอบนอกร อบนอกรอบในใต้ถุนบ้านค่ะ
มันม้วนบ่
อันนี้ปูนตาเสียติ
เนี่ย
<laughs> นี่ค่ะ แบ่งหน้าที่กันทำนะคะ มาสามช่างนะคะมื้อนี้
ไปหาทางจันทร์บาดนี่
มีช่างเทอดช่างศักดิ์ช่างจันทร์ค่ะย่างไปหาช่างจันทร์ก่อนเด้อค่ะวันนี้
ทางจันทร์หาระดับแล้ว
ค่ะ
ขีดเต้าเสียทางน้ำแล้ว
แบ่งหน้าที่กันทำนะคะ มาสามช่างนะคะ อันนี้คือ ช่างจันทร์เพิ่นปูกระเบื้องห้องน้ำเนาะค่ะ นี่ค่ะ เริ่มลงมือทำแล้วค่ะ ต้องหาระดับหาแนวของกระเบื้องหาลายก่อนนะคะ เริ่มลงมือทำแล้วเนาะค่ะ ต้องวัดแนวกระเบื้องหาลายเนาะค่ะ อันนี้ปูผนังก่อนแม่นบ่ช่างจันทร์
ปูผนังก่อนเนาะ
นี่ค่ะ ปูผนังก่อนเนาะค่ะ ปูผนังห้องน้ำต้องใช้ปูนกาวพร้อมนะคะกับปูนเค็มผสมกันนะคะ อันนี้คือขีดหาแนวหาลายเนาะค่ะ หน้างานของช่างจันทร์ก็ ต้องไม่ได้สมปูนสกบาคือช่างเทอดกับช่างศักดิ์เนาะค่ะ คือสมทีละคู่แม่นบ่ช่างจันทร์ สมปูนกาวนะคะ นี่ใช้ระดับ นี่ค่ะ การทำงานของนางงานช่างจันทร์เนาะค่ะ ตลับเมตรวัดนะคะ หาระดับแล้วก็ขีดเส้นไว้นะคะ ขีดเส้นไว้ อันนี้คือหน้างานของช่างเทอดเนาะค่ะ เพิ่นก็นี่ค่ะขีดเส้นตีเส้นเรียบร้อยนะคะ เพื่อจะทำ ฐานซิงค์เนาะค่ะ อิฐบล็อกเตรียมพร้อมเนาะค่ะ ตอนนี้ช่างเทอดเพิ่นสมปูนอยู่เนาะค่ะ อันนี้ส่วนหน้างานของช่างศักดิ์เนาะค่ะ เพิ่นจะฉาบใต้ถุนบ้านเนาะค่ะ มาด้วยกัน3ช่างก็คือแบ่งหน้าที่กันทำเนาะค่ะ เพื่องานจะได้เดินไวขึ้นเนาะค่ะ
7 วันเสร็จ
ช่างศักดิ์
อีกจักมือแล้วถามได้ไหม
กี่วันเสร็จช่างศักดิ์กี่วัน
หามือครับ
ฮะ 5 มื้ออีละ <laughs> ช่างศักดิ์
5 วันเสร็จ
5 วันครับเพิ่นว่า นี่ค่ะช่างศักดิ์ ลงมือแล้วค่ะ ช่างศักดิ์จักกะบานี่จังสิทราบแล้วนี่
กับบ้านเดียวเลยครับแต่ว่าสมหลายเทื่อเอา
อ๋ อ กะบาเดียวซบเลย <laughs> นี่ค่ะ ตอนนี้ช่างเทอดเพิ่นแซ่ปูนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่มันกบหน่อยครับใส่เครื่องเดียว
เพื่อจะไปก่
เห็นอยู่เลาะทางเขาบ้านเลยวะ นั่งก็ฟังกันมันไม่ได้สุมไฟมื้อนี้นะ
อทำขาซิงค์เนาะค่ะทำฐาน ค่ะ
สูดเอาสูดเอาแล้วนะมันจะกินไง พักผ่อนก่อน
นี่ค่ะ ช่างศักดิ์พร้อมแล้วนะคะ ตักปูนใส่คุแล้วค่ะ พร้อมสาบแล้วค่ะ
แข็งประมาณ อุ้ย โอ้โหเต็มตีนอันนี้เลย
ค่ะช่างเทอดก็ เริ่มแล้วเนาะค่ะหน้างาน นี่ค่ะช่างศักดิ์เขาเทปูนไว้อย่างนี้เลยเนาะค่ะ เพิ่นปัดพื้นทำความสะอาดไม่มีเม็ดปูนแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะช่างศักดิ์ลงมือฉาบแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะช่างศักดิ์ลงมือฉาบวันนี้เสร็จแล้วเที่ยงบ่หรือแล้ว
แล้วเสร็จแล้วครับ
แล้ว เลยบ่เริ่มเลย <laughs> 5 วันช่างศักดิ์ว่า5
5 วัน
วันค่ะ นี่ค่ะลงมือฉาบแล้วนะคะหน้างานของช่างศักดิ์เนาะค่ะ นี่ค่ะ
มันเสร็จ
อันนี้คือสาบด้านในก่อนเนาะค่ะเดี๋ยว ด้านในนี่น่าสิแล้ว เที่ยงก็เสร็จไหมช่างศักดิ์น่าจะเสร็จนะ
ชั่วโมงนึงก็แล้ว
ชั่วโมงนึงก็แล้วโอ้โหไวมาก ค่ะช่างเทอดพร้อมแล้วนะคะ สมปูนเรียบร้อยค่ะ อันนี้คืองานก่อฐานขาเนาะค่ะ ขาซิงค์เนาะค่ะ ค่ะช่างเทอดเอาน้ำหดก่อนเนาะค่ะเพื่อให้ปูนจับพื้นเนาะค่ะช่างเทอดพร้อมแล้วเนาะค่ะจะก่อแล้วเนาะค่ะ ช่างเทอดนะคะได้ ลงมือก่อแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก่อออกมาประมาณจักเซนช่างเทอด
60
อ๋อ60เนาะค่ะนี่ค่ะก่อสูงประมาณเท่าไหร่
ก็ไปประมาณ80 4ก้อน
ค่ะความกว้างนี่60เนาะความสูง80ค่ะ นี่ค่ะหน้างานของช่างเทอดเนาะค่ะ แบ่งหน้าที่กันเนาะค่ะ ส่วนช่างจันเข้าไปทำในห้องน้ำเนาะค่ะปูกระเบื้องค่ะ ไปเบิ่งช่างซักค่ะ โอ้โห ช่างซัก เสร็จแล้วหนึ่งแผงเนาะค่ะ
คือแล้ว
<laughs> ขึ้นปูนแล้วหนึ่งแผง <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะดูการทำงานของทีมช่างไปก่อนจ้าไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ค่ะช่างศักดิ์ก็ขึ้นปูนไปเรื่อยๆเนาะค่ะ แล้วค่อยแต่งทีหลังเนาะค่ะ
น้องตัดสินแล้ว
ค่ะ
มา ผมจะว่า
<laughs> นี่ค่ะ
ไปเพิ่นบ่เปลี่ยนได้เบิด
มันเร็วจะคอย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะฝากช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้า กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านคอยให้กำลังใจช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยคิดสิ่งใดให้สมปรารถ กราบขอบพระคุณมากค่ะ